สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่อง Kookkai สาวน้อยในเนเธอร์แลนด์อีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้กัญญามีเมนูเด็ดมาฝากจ้าพี่น้อง นั่นก็คือก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง กัญญาอยากกินแต่ดนแล้วจ้า มื้อนี้ไปร้านไทยมาจ้า ก็เลยไปสอยมาหนึ่งถุงจ้าพี่น้อง เอามาลองเบิ่งก่อนว่ามันจะแซ่บคือหอยสดบ้านเฮาบ่เนาะจ้า เพราะว่าอยู่ทางนี้มันจะมีแต่ของแช่แข็งทุกอย่างเนาะจ้า เดี๋ยวกัญญาเอามาลองเบิ่งก่อนว่ามันจะแซ่บคือแบบว่าของสดๆบ้านเฮาบ่เนาะจ้า ถ้าหากว่าแซ่บ เดี๋ยวกัญญาจะไปถอยมาอีกจ้ะพี่น้อง จ้า ก่อนอื่นก็เตรียมเครื่องก่อนเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็กัญญามีเรื่องจะมาเว้าให้ฟังจ้ะพี่น้อง เบิ่งกัญญาเฮ็ดอาหารไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้กัญญามีเรื่องจะมาเว้าจ้ะ เกี่ยวกับความคิดของฝรั่งเนาะจ้ะ พอดีว่ากัญญาเนาะจ้ะ ได้รู้จักกับหมู่เนาะจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็มีแฟนต่างชาติคือกันจ้ะพี่น้อง แล้วแฟนของหมู่กัญญานั่น คือเพิ่นก็ทักมาคุยกันทุกมื้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาเว้าเกี่ยวกับผู้หญิงไทยเนาะจ้ะว่า ผู้หญิงไทยเฮานี่แพงจ้ะพี่น้อง เบิ่งความคิดเขาเจ้าเด้อจ้ะ เขาเจ้าว่าผู้หญิงไทยเฮานี่แพงจ้ะ เป็นหยังคือว่าแพง แม่นบ่จ้ะพี่น้อง หนึ่ง คือใช้จ่ายทุกอย่างเนาะจ้ะ กว่าจะมาประเทศเพิ่นได้นี่ ต้องใช้จ่ายหลายจ้ะพี่น้อง ไหนจะค่าเรียน ส่งเรียนภาษา ไหนจะทำวีซ่า ไหนจะทำวีซ่าถาวรอีกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ละรอบแต่ละรอบก็บ่ได้เบิดน้อยๆจ้ะ เพิ่นว่านะคะ ซึ่งมันก็เป็นความคิดของทางฝรั่งเพิ่นเนาะจ้ะว่า คบผู้หญิงไทยนี่ ถ้าบ่มีงานทำนี่ก็คือตายจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่านะคะ ต้องทำงานก็ต้องขยันทำงานมากขึ้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันใช้จ่ายหลายจ้ะ ย้อนว่ามีเมียไทยจ้ะ ก็เลยได้ลำบากนะคะ ในความคิดของเพิ่นนะจ้ะ เพิ่นเว้าแบบนี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่จ้ะ นี่เป็นสิ่งที่เขาคุยกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากัญญาก็มีแย้งนะจ้ะว่า มันก็เป็นธรรมดาเนาะจ้ะ กัญญาก็แย้งเพิ่นขึ้นมาเนาะจ้ะว่า มันก็เป็นธรรมดาแหละ ถ้าหากคบแฟนทางไกลมันก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าบ่อยากได้แฟนทางไกล เป็นหยังพวกคุณคือบ่หาแฟนอยู่ในประเทศของพวกคุณเนาะจ้ะ กัญญาก็เว้าแบบนี้เนาะจ้ะ ถ้าหากว่าคนไทยนี่ อิหยังก็แพง อิหยังก็แพงเนาะจ้ะ คือกัญญาก็มีค้านเด้จ้ะพี่น้อง คือมันเป็นความขัดแย้งเนาะจ้ะ แบบว่าความคิดของแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเทศมันก็บ่คือกันแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า มันก็เป็นบางคนที่จะคิดแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าคือในเรื่องของความรักมันก็ห้ามกันบ่ได้แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าข้อดีของคนไทยก็มีจ้ะ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือต้องเลือกคนไทยแม่นบ่จ้ะ เพิ่นว่า หนึ่ง คนไทยเทคแคร์ดีจ้ะ ดูแลเอาใจใส่ดีนะจ๊ะ ในเรื่องอาหารการกินทุกอย่างนะจ๊ะ หรือว่าในเรื่องงานบงงานบ้านจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็เลยชอบคนไทยในตรงนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนจ้ะ เป็นคนที่อ่อนโยน เอาใจเก่งประมาณนี้จ้ะ นี่คือสิ่งที่เพิ่นคุยกันเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยว่าก็เลยต้องยอมจ่ายแพง เพิ่นว่าเนาะจ้ะ กัญญาก็เลยบอกว่า ก็ธรรมดาแหละ ถ้าอยากได้ของดีก็ต้องจ่ายแพง กัญญาก็เลยเว้าไปแบบนี้จ้ะพี่น้อง ติดตลกเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้แต่หัวเราะเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ กัญญาก็มีเรื่องมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังเนาะจ้ะ ในความคิดของเพิ่นเนาะจ้ะ เล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง ว่าพวกเพิ่นคิดจั่งใดกับพวกเฮาเนาะจ้ะ ก็ถ้าหากว่ามันเป็นจั่งใดล่ะจ้ะ ที่กัญญาจะเว้าคือ ถ้าหากว่ามันเป็นแนวทางหรือเกร็ดความรู้ให้พี่น้องได้ กัญญาก็จะพยายามแชร์ลงเนาะจ้ะ ว่าในความคิดของเพิ่นน่ะเป็นแนวใดเนาะจ้ะ ที่คิดกับพวกเฮาเนาะจ้ะ ซึ่งแต่ละครอบครัวแต่ละคนเนาะจ้ะ มันก็บ่คือกันเนาะจ้ะ ก็คือจั่งที่กัญญาได้เว้ามาเนาะจ้ะ กัญญาก็แชร์แต่ละมื้อ เว้าแต่ละมื้อนี่คือจากที่กัญญาได้ยินมาในคนรอบข้างของกัญญาเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเป็นแบบใดแบบใดเนาะจ้ะ ในความคิดเนาะจ้ะ กัญญาก็เลยได้เอามาฝากพี่ฝากน้อง เว้าให้พี่น้องฟังนี่ล่ะจ้ะ ค่ะพี่น้อง กัญญาก็มีเรื่องจะมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้ากัญญาสิมีหยังมาเว้าให้พี่น้องฟังอีก กดติดตามกัญญาไว้เด้อจ้า กัญญาจะมีมาเว้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเนาะจ้า เพราะว่าหมู่ของแฟนของกัญญานี่ เพิ่นมีแฟนคนไทยหลายคนเด้จ้ะพี่น้อง มันก็เลยได้เป็นแบบว่าได้รู้เนาะจ้ะ ในความคิดของเพิ่นที่พวกเพิ่นคุยกันเว้ากันเนาะจ้ะ กัญญาก็เลยได้มาเว้าให้สู่พี่น้องฟังนี่ล่ะจ้า จ้าพี่น้อง เว้าเรื่องนี้จบแล้ว เฮาก็ไปเว้าเรื่องก้อยหอยเฮาต่อดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้อง กัญญาเฮ็ดไปเบิ่งไปกัญญาก็น้ำลายไหลอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยกินจ้ะพี่น้อง ให้แฟนลองกินนำเนาะจ้ะ ลาวก็ว่ามันเป็นแปลกๆเนาะจ้ะ คือเพิ่นบ่เคยกินเนาะจ้ะ หอยแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าพอกินแล้วจ้ะพี่น้อง พอได้กินกับกัญญาแล้วตักเอาตักเอาจ้ะพี่น้อง ก็มีแต่ถามว่ามันเอิ้นอิหยังนะคะ มันเป็นเมนูอิหยังนะคะ <laughs> กัญญาพาแต่กินอาหารอีสานจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องหัดไปเรื่อยๆจ้ะ แบบหัดทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ เวลาไปอยู่บ้านเฮา มันก็จั่งบ่ลำบากในเรื่องการกินเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัญญาเฮ็ดอาหารกันดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดกัญญาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กัญญาแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามกัญญาเนาะจ้ะ แล้วก็คอยกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัญญา กัญญาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง กัญญาก็พอแต่ได้เว้ากับพี่กับน้องแหละจ้ะ พอแต่บ่เหงาจ้ะ ไปมื้อๆจ้ะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกัญญาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ